ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Modern ITF TV นะครับ ก็จะพามาเดินมาทัวร์หาดใหญ่กันนะครับนะอ่า เดี๋ยวจะพาไปดูสตรีทฟู้ดหาดใหญ่ครับทุกคนนะ เออ ตอนนี้เดินอยู่ริมทางนะครับ อืม มีสินค้าเยอะแยะนะครับ หาดใหญ่นะ
เบอร์รถผมไป เบอร์น้องเหลืองเปลี่ยน
เออ ก็พามาชมพามาเดินนะครับ อ่า ด้านหน้าบ้างนะครับ พามาทัวร์หาดใหญ่ครับผม ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติก็เยอะ ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวมาเลเซียนะครับนะอ่า นี่มี สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะที่จำหน่ายนะมีหลายแบรนด์นะครับเอ่อไม่ว่าเป็นโอท็อปนะครับหรือว่าสินค้าแบบวัตถุโบราณนะมีเยอะเลยนะครับอืม อ่าเดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้นกันนะครับนะเดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนู้นกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอ่า นี่ ร้านอาหารจีนก็มีนะครับนะ มีเยอะนะครับ นี่ อันนี้ อ่า อบนวดนะครับคล้ายแพทย์แผนไทยนะครับแต่คล้ายๆน่าจะใช่เลยก็ว่าได้ อ่านวดเพื่อสุขภาพนะครับลูกค้าก็เยอะเหมือนกันนะเอ่อน่าสนใจนะธุรกิจนี้นะครับน่าน่าสนใจ นะครับธุรกิจนวดก็น่าสนใจเลยนะครับนะ คนเข้ามานวดเยอะมากเลยโดยเฉพาะเอ่อชาวต่างชาตินะอ่าชาวมาเลเซีย นะครับ อ่า เวนัสเวนัสนะครับอ่า นวด ไปแบบเร็วๆครับ นี่ อ่าธุรกิจนวดก็ค่อนข้างน่าสนใจนะในย่านอ่าหาดใหญ่นะอ่าลูกค้าเยอะนะครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติชาวมาเลเซียนะครับนะ อ่านี่จะเป็นร้านอาหารนะครับอ่าร้านอาหาร ห้าร้านนะครับร้านอาหารห้าร้านเลย นะนี่จะเป็น Open Daily นะครับอืมนะ ร้านอาหารครับ <laughs> ถ่ายเดินดูก่อน โอเคนะครับ เบอรี่อ่าเห็นไหมธุรกิจนวดนวดเยอะเลยนะครับอ่า มีชาวมาเลเซียใช้บริการเยอะมากนะธุรกิจนี้น่าสนใจนะครับนะวันนี้ก็จะมาดูตลาดในเมืองหาดใหญ่นะครับนะว่าจะลงทุนอะไรดีนะครับนะ อ๋อนี่จะเป็นไอ้รถตุ๊กๆอ่ะนะครับเออ
เลี้ยงมั่มมักตำปูปลาร้ากันนะเนาะ
คริสติน่า นี่นะครับก็จะเป็น ร้านนวดนะครับอ่าคล้ายแพทย์แผนไทยเลยนะครับนะด้านหลังเนี่ยนะครับ มีหลายร้านหลายแบรนด์นะอยู่ติดกันเลยนะครับ สังเกตได้ว่าลูกค้าเยอะมากนะอันนี้น่าสนใจเหมือนกัน นี่ พาทัวร์เมืองหาดใหญ่ครับ เอาผ่านนะครับเอาผ่านมาเลเซียนะครับอ่า รถหรูทั้งนั้นนะครับอ่า ในไทยก็ตกอยู่ที่สองล้านนะคันนี้นะ เมื่อก่อนราคาอยู่ที่ห้าล้านบาทนะต่อคัน เอาผ่านนะครับอืม จราจรเอ้ยจราจรครับข้างหลังไหลมากเลย